คลิปที่ ห้า ครับ เป็น CSS บทที่ สาม เดี๋ยวเราจะมาทำเวิร์กช็อปต่อกัน นั่นก็คือเป็นเรื่องของร้านเค้กครับ เราจะมาปรับปรุง source code เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ CSS กันนิดหน่อยนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปที่โฟลเดอร์งานของเราเลยนะครับ www นะครับ เปิด Text Editor C วี เอส Code ขึ้นมานะครับ ผมดับเบิลคลิกไฟล์งานของเรานะฮะ เอช ที เอ็ม แอล index เอช ที เอ็ม แอล ต่อจากเมื่อวานครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนั่นก็คือว่าเราสร้างร้านเค้กในรูปแบบประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงดูนิดหนึ่งนะครับ คิดว่าหลาย ๆ ท่านที่ได้มองเนี่ย น่าจะเห็นว่ามีการซ้ำซ้อนกันของโค้ดนั่นก็คือว่าจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเค้กแต่ละก้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตก็ดีวานิลา orange หรือสตรอเบอรี่เนี่ย คลาสที่เราเขียนมันมีการซ้ำกันก็คือว่า width กับ height เห็นไหมฮะ ทุกอันมันจะมี width กับ height นี่เหมือนกันหมดเลย ซึ่งโอเค มันทำงานได้ถูกต้องนะครับ เมื่อปลายมือทำงานได้ถูกต้องก็จริง แต่ดูแล้วมันรกเกินไปนะฮะแล้วคราวนี้ตรงกับจุดประสงค์ที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือว่า การใช้คลาสที่เราเขียนไว้เนี่ยมันสามารถเอามาซ้อนกันได้นะฮะซ้อนกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สิ่งที่มันซ้ำกันนะครับคลาสนะฮะแต่ละตัวเนี่ยมันคือแนวทางเดียวกัน แล้วก็มันทำซ้ำกันก็คือ width หนึ่งตัว height border border radius นะครับ แต่สิ่งที่ไม่ซ้ำก็คืออะไรฮะ ก็คือ background เท่านั้นเอง ตัวที่มันซ้ำกันตัวเนี้ยเราสามารถเขียนแยกออกมาได้ เขียนแยกยังไงนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ แทรกคลาสเข้าไปเป็นคลาสใหม่หนึ่งคลาสอาจจะใช้คำว่า หลักการเขียนคลาสก็คือจะต้องเปิดด้วยจุดก่อนนะครับ ผมตั้งคำว่า cake ขีด basic เพื่อสื่อความหมายนะครับ การตั้งชื่อคลาสนะครับ อันดับแรกเลยผมอยากให้มีการสื่อความหมายว่าคลาสเนี้ยมันทำหน้าที่อะไร อย่าไปตั้งแบบนี้นะครับ A A A อย่างเงี้ย B B B อย่างเงี้ยไม่เอานะฮะไม่สื่อความหมายจะมีปัญหาเมื่อปลายมือทีหลังนะครับ cake basic เราก็เดาได้เลยว่า อันนี้อ๋อ ก็คือว่ารูปทรงพื้นฐานของเค้กคัดตัวนี้ออกมาเลยฮะ เขียนตัวเดียว เส้นขอบเหมือนกันด้วยนะ รู้สึกเหมือนกันด้วยอ่ะ เหมือนกันอ่า ผมตัดตัวนี้ออกมาเลย Black ผมจะไม่พยายามเขียนชื่อนะครับ จริงๆเขียนได้เป็นชื่อของมันเลย หรือจะใช้เป็นโค้ดเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะใส่เป็นเลขฐาน สิบหก นะครับ ค่าสีเนี่ยได้เลย เพื่อให้ทุกท่านคุ้นเคยนะครับ ฉะนั้น basic ของเค้กมันจะมีอยู่สี่ สี่อย่าง สี่ส่วนนี้นะฮะ กว้างสูง มุมมน แล้วก็เส้นขอบ เค้กทุกก้อนมันจะมีลักษณะพื้นฐานที่เหมือนกันตรงนี้เลย ท่านก็เอาตรงนี้ครับ Copy เลยนะฮะ ไปใส่ในแท็กก็คือ element ของเค้กแต่ละตัว ตัวเค้กอยู่ตรงไหนครับ ก็คืออันนี้เลยฮะ เค้กช็อกโกแลตเนี่ย เค้กวานิลาเนี่ย เพิ่มเข้าไปตรงนี้ฮะ มันจะมีคลาสหนึ่งตัว สองตัว และแน่นอนที่สุดเลยครับ ทุกๆท่านอาจจะเดาได้เลยว่า ถ้ามีตัวที่สามก็ใส่เอาไปเข้าไปได้ได้ได้เลยนะฮะ สามตัวสี่ตัวก็แล้วแต่มันก็จะทำมาเรียงตามนี้เลย ตัวอื่นตัดทิ้งเลยเพื่อให้เห็นนะครับ ผมจะตัดตัวนี้ ตัดตัวนี้ออก ผมอยากให้ทุกท่านดูอย่างได้เข้าใจกับมันนะฮะ วิเคราะห์โค้ดแล้วก็เข้าใจกับงานของเรานะฮะ ผมจะใส่ไปแค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ตัวนี้อย่างเพื่อให้เห็นข้อแตกต่างนะครับ เซฟซะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไป refresh เห็นไหมสังเกตดูไหมฮะว่า พอเราตัดคุณสมบัติของเค้กเนี่ยที่มันควรจะเป็นเนี่ยออกแล้วเนี่ยคลาสแต่ละตัวมันจะเหลือแค่สีเห็นไหมฮะ มันก็ทำให้รูปทรงต่างๆผิดบิดเบี้ยวไป ตัวที่ยังเหมือนเดิมอย่างเดียวก็คือตัวแรกก็คือช็อกโกแลต คราวนี้เราก็เริ่มมาใส่เพื่อให้เห็นข้อแตกต่างของมันนะฮะ ใส่ไป ที่สำคัญนะครับ ใส่ตรงไหนอย่าให้ติดกันนะครับ เคาะ ไม่ต้องไปคอมมานะครับ เคาะเว้นว่างเท่านั้นเอง เพราะว่าหลักการในการตั้งชื่อคลาสนะครับ เราไม่มีเว้นว่างอยู่แล้ว ไม่มีเว้นวรรคนะครับ สังเกตดู แต่มีเครื่องหมายขีดกลางหรือ underscore ก็คือขีดล่างนะฮะ ได้เหมือนกัน ผมใส่ไป class basic แค่สองตัวนะ refresh เห็นไหมมันก็จะมาสองตัว ดังนั้นเรารู้แน่นอนแล้วว่าสิ่งที่เราทำนี่มันถูกต้อง เราใส่ไปเลยยาวเลยคราวนี้ แต่งโค้ดนิดนึงให้มันสวยงามนะฮะ ระวังนะครับใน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 การซ้อนโค้ดนะฮะอาสมมติ ผมให้ดูเผื่ออะไรท่านอาจจะ ใส่ผิด ผมลืมเว้นวรรคตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ตัวสุดท้ายก็คือเค้กทีเนี่ยมันไม่มีไม่มีก็เพราะว่า เมื่อเราไม่มีช่องว่างเว้นวรรคเนี่ยมันก็เลยมองว่าอันนี้คือคลาสเดียวกันชื่อคลาสเดียวกันหมดเลย refresh ทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิมแล้ว นี่คือหนึ่งครับที่เราอยากจะปรับผมอยากจะปรับให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะ ว่าเราอะไรที่มันซ้ำซ้อนกันนะครับ อย่างในกรณีของการทำเค้กเนี่ย มันซ้ำซ้อนกันให้ทุกท่านทำตามนี้ได้เลย สร้างตัวที่มันเหมือนกันนี้ออกมาหนึ่งตัว แล้วเราสามารถที่จะดึงเอา คลาสเนี่ยไปใช้ได้ใน element ตัวเดียวกันแต่ใช้ได้สองคลาส ผมจะย้ำตรงนี้นะฮะโอเคคราวนี้เรามาดูอีกนิดหนึ่งก็คือ ในเรื่องของช็อกโกแลต ตัวหนังสือช็อกโกแลตเนี่ยฮะ เพื่อนๆคิดว่ามันสวยไหมมันยังไม่สวยนะเดี๋ยวเราจะมาปรับกันนิดๆหน่อยๆรวมถึงว่ามันก็ชิดกับตัวเนื้อเค้กตัวนี้ด้วย เดี๋ยวผมให้ดูอะไรว่า สมมติผมจะมี ประโยคอยู่ประโยคหนึ่งเล็กๆนะครับ ในประโยคนี้ให้อยู่ใน element tag tag ก็คือย่อมาจาก paragraph นะครับ ผมใส่คำว่า ข้อความอะไรก็ได้เป็นตัว ประกอบนะสมมุติสักห้าสิบ เอาแค่นี้นะ enter ไป ตัวหนังสือที่อยู่ในแท็ก p p มันจะเป็นสีดำโดยอะไรครับโดย default ของมัน ซึ่งไปดูใน style sheet นะครับของเราทั้งหมดเลยเนี่ย เราไม่ได้กำหนดสี พื้นฐานให้กับตัว P เลยนะครับแน่นอนที่สุดว่า มันก็จะแสดงเป็นสีดำหรือแม้กระทั่ง ผมเขียน div นะครับขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่ ข้อความอะไรไปก็ได้อีกชุดหนึ่ง เดาสิครับว่าสีมันออกมาจะเป็นสีอะไร ผม refresh แน่นอนที่สุดมันก็ต้องเป็นสีดำ เพราะเราไม่ได้กำหนดอะไรนอกจากว่าเรากำหนดอะไรซึ่งเป็นพื้นฐาน ถ้าเผื่อเราอยากต้องการให้ทั้งเพจเนี่ย มันเป็นสี เดียวกันหมดเลย คำถามก็คือเราจะต้องเขียนคลาส สั่งงานไปที่แท็กไหนครับ ในหน้าเพจของเราเนี่ย แน่นอนที่สุดเลยเราสั่งงานไปที่ตัว P เอ้ยตัว tag body หรือจะเป็น element body นะฮะ body สูงสุดผมก็เขียนไว้สูงสุดเลย เอาสีอะไรดีครับ อะไรก็ได้แล้วกันนะ การใส่สีตัวอักษร property ที่ใช้ก็คือ color เอาให้เห็นชัดๆเลย ผมเอาเป็นสีแดง ค่าของสีแดงตัวนี้นะ เซฟเรียบร้อยครับ refresh แน่นอนที่สุด ทั้งแท็ก P และแท็ก ดี วี เอ่อ div ที่เราเขียนเนี่ย ตัวหนังสือข้างในมันก็จะกลายเป็นสีแดงทั้งหมดเลย เป็นปกติเป็นธรรมชาติ ของการเขียนโค้ดมันจะเป็นอย่างนี้อยู่โดยปกติเลยนะฮะโอเค คราวนี้แน่นอนที่สุดลองดูดิครับว่า ตัวหนังสือที่ไม่ได้ที่อยู่ภายในแท็ก body เหมือนกัน แต่มันอยู่ในชั้นลูกชั้นหลานก็คือ อย่างเช่นคำว่าช็อกโกแลตเนี่ย มันไม่ได้อยู่เป็นชั้นลูกของ body แต่มันอยู่เป็นชั้นลูกของ cake content ถูกไหมครับ body เสร็จแล้วก็จะมาเป็นคลาสก็คือ cake content มันจะเป็นแบ่งเป็นหลายๆหลายๆชั้นนะฮะ คุณสมบัติที่เรากำหนดเป็นสีแดงมันก็ยังแผ่ไปสู่ในช็อกโกแลตด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการในการใส่สีให้มันผิดแผกไปจากสีแดงที่เรากำหนดเป็นพื้นฐานในส่วนของ body เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านมองแล้วก็ปรับโค้ดนั่นก็คือว่าจะสังเกตดูนะครับว่าตัวหนังสือช็อกโกแลตมันจะอยู่โดดๆของมันโดยมันไม่มี element หรือกล่องใส่เฉพาะของมันเองเลย มันจะไม่มี มันจะไปอยู่ในกล่องของอะไรครับ Cake Container จริงๆแล้วเราสามารถที่จะระบุโดยตรงไปได้เลยนะครับว่าช็อกโกแลตตัวนี้ที่อยู่ภายในตัวนี้ class Cake Container เนี่ยให้มันเป็นสีอะไรกำหนดตรงๆง่ายๆอย่างนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เช่นผมก๊อปนะ Cake Container มาปุ๊บวิธีการใส่นะครับ Cake Container ก็ควรจะอยู่ในหมวดในกลุ่มเดียวกันของมันเอง class เราใส่ตรงนี้อะไรก็ได้นะ จริงๆแล้วอะ color เป็นสีอะไรอ่าน้ำเงินนะแทรกเข้าไปตรงนี้เลย ผม refresh มันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินละ element อื่นมันก็จะเป็นสีแดงไปตามมาตรฐานตามหลักของมันไปโดยทั่วไป ตัวหนังสือที่อยู่ในเค้กเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำเงินแยกออกมาไม่เหมือนกัน จริงๆแล้วการทำงานอย่างนี้ก็ง่ายแล้ว แต่โดยหลักทั่วไปแล้วเนี่ยแน่นอนที่สุดว่า ในอนาคตนะครับ เราอาจจะต้องมีการกำหนดว่าอันนี้มันตัว header นะฮะเป็น topic ของเค้กตัวนี้ แล้วก็อาจจะต้องมีคำอธิบาย และอาจจะต้องมี ราคาขายว่าไอ้ช็อกโกแลตเนี่ยมันขายเท่าไหร่วานิลาขายเท่าไหร่ แน่นอนที่สุดนั่นก็คือว่ามันจะต้องมี detail นะฮะเพื่อระบุ ในการขายสินค้าให้กับเค้กแต่ละก้อนด้วย ฉะนั้น การต่อยอดสิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ้าเราสามารถที่จะวางแผนได้เราวางแผนเลยนะครับ ผมลบตัว color นี้ทิ้งก่อน ให้ทุกท่าน ครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับ สร้างกล่องครอบไปเป็นกล่องแม่ครอบตัวอักษรช็อกโกแลตเข้าไป ในที่นี้ผมอยากให้ใช้ เอช สอง เอช หนึ่ง เราใช้ไปแล้ว เราใช้ เอช สอง นะ เปิด เอช สอง นะครับ ก็ปิดด้วย เอช สอง มันก็เลยกลายเป็น เอช สอง เนี่ยครอบไปนะ ประมาณนี้นะครับ ผมจะทำแค่อันแรกก่อนนะ แล้วเวลาระบุ เพื่อ เป็นการให้ทุกท่านเห็นว่ามันสามารถซ้อนระดับชั้นได้ เค้กตัวนี้ผมก๊อปมาทั้งหมดเลย ตัวเนื้อในคุณสมบัติของมันผมลบทิ้ง คลาสที่เราเขียนไว้คลาสเอ่อก็คือ cake container เนี่ยเว้นวรรคหนึ่งที แล้ว ตรงไปที่ เอช สอง ผมฉายให้ดูซ้ำอีกทีนะครับ Cake container แม่ ลงมาลูกก็คือ เอช สอง ฉะนั้นเขียนได้ก็คือเป็นอย่างนี้ว่า คลาสของ cake container แล้วก็ต่อด้วย เอช สอง เนี่ย ให้มันเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินก็คือ red green blue ศูนย์ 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 เอฟ เอฟ คือค่าสีน้ำเงินนะฮะ save ครับ refresh เห็นไหมครับว่ามันมาแล้ว เป็นช็อกโกแลต เป็นตัวหนา เราต้องการให้มันเป็น topic นะ อันใหญ่ ถ้าเราเขียนแบบนี้มันจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างถูกต้องนะครับ สอง ทำทุกวันเลยครับ โอเค ให้ทุกท่านเอา เอช สอง เนี่ย ครอบหัวครอบท้ายของชื่อ คลิกคลิกเห็นตัวเรียบร้อยครับ ไป refresh ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการเรียบร้อย ปรับนิดนึง นะฮะ ปรับนิดนึงก่อนจะจบคลิปนี้ก็คือว่า ตัวเค้กกับตัวหนังสือเนี่ยมันชิดกันเกินไป คำสั่งใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามานั่นก็คือในเรื่องของ ให้เอาตัวนี้ หรือตัวนี้ก็ได้ ให้มันอยู่ห่างกัน วิธีการที่จะทำให้ตัวหนังสือ กับตัวเค้กนี่มันอยู่ห่างกันเนี่ยมันมีอยู่หลายวิธีด้วยกัน แต่วิธีที่น่าสนใจที่สุดนะครับ ให้ใช้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้โดยละเอียดอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับคำสั่งตัวนี้นั่นก็คือว่า ให้มองดูตรงนี้นะฮะ เราต้องการให้ เอส สอง ดีดตัวออกมาห่างจากคลาส Cake Basic นี้ Cake Basic เนี่ย ให้มีระยะห่าง มากขึ้นกว่าปกติ วิธีการก็คือ เราเข้าไปที่ไหนฮะ ตัว เอส สอง นะ ที่เราเขียนไว้เนี่ย แล้วใช้ property ตัวนี้ก็คือ margin margin อะไร บนขวาล่างซ้าย ตัว เอส สอง มันอยู่ฝั่งขวาของ Cake Basic Basic ฉะนั้นเวลาเราสั่งงานไปที่ตัว เอส สอง เราก็มุ่งตรงไปที่ให้ฝั่งซ้ายของ เอส สอง ก็คือ margin left ให้ห่างจากตัว อื่นๆ สิบ พิกเซล จะ สิบ หรือ ยี่สิบ ก็แล้วแต่ความต้องการของเรานะฮะ เรียบร้อยเซฟครับ refresh มันก็จะห่างแล้ว อยากให้มากกว่านี้ก็กำหนดไป refresh ก็ ยี่สิบ อันนี้ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายครับ เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยเรากำลังจะ FTP ให้ทุกท่านไปที่โปรแกรม FTP ที่ผมให้ไว้นะครับ ตัวนี้ผมจะให้ไว้สำหรับท่านที่ เข้ามารวมกลุ่มนะครับ แต่ถ้าเผื่อท่านใดใช้ FTP โปรแกรมตัวอื่นนะ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เพราะตัวเนื้อในอะไรต่างๆแล้วเนี่ย วิธีการความรู้ต่างๆมันเหมือนกันหมดนะฮะ เปิด FTP เรียบร้อย Connect เลยครับ เข้ามาเรียบร้อยนะฮะ เรากำลังทำงานแก้ไขไปที่ไฟล์อะไรครับ ไฟล์ index เอช ที เอ็ม แอล นะ ผมก็โยนตัวนี้เข้ามาเลย มันก็ถามจะให้ซ้ำไหม เพราะชื่อมันเหมือนกัน โอเคนะฮะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราเลยนี่ฮะ ชื่อนี้นะฮะ ชัดเพชร ดอท คอม สแลช คอร์ส เอช ที เอ็ม แอล refresh ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วครับ ฉะนั้นเรื่องของตัวโปรแกรม FTP เนี่ยนะครับ ผมจะมีให้สำหรับที่หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อยากจะเข้ามารวมกลุ่มมาเขียนนะฮะ ทั้งโค้ด เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ css เนี่ยไปด้วยกันรวมกลุ่มกันเขียน การันตีได้เลยว่าท่านจะมีเว็บไซต์ไว้ใช้งาน และจะมีมุมมองในการเขียนเว็บไซต์ที่ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยครับ และพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ